สวัสดีครับ กิตติศักดิ์เปรียงกันโทกนะครับ กิตติศักดิ์เปรียงกันโทกไม่ใช่ดาราหรือนักแสดงนะครับ แต่วันนี้จะมาบอกสิ่งที่ดีๆนะครับ ในการดูแลสุขภาพนะ ก็คือเรื่องของ เอ่อมีโรคประจำตัวนะครับ โรคประจำตัวก็คือโรคเก๊าท์เนาะ โรคเก๊าท์ที่ปวดข้อแล้วก็ปวดหนักๆเดินไม่ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อสาหัสมากๆเลย แล้วไปไปพบหมอเนี่ยหมอบอกว่าอ๋อกรดยูริกเยอะนะครับ ผู้ชายเป็นกันเยอะนะครับ เพราะอะไรครับ ผู้ชายเอ่อกินเหล้ากินเบียร์ประมาณนี้นะ <laughs> แล้วก็มีอาหารที่ต้องห้ามก็คืออาหารประเภทสัตว์ปีกนะครับ เครื่องในสัตว์ แล้วก็ เอ่อยอดผักนะครับ โดยเฉพาะหน่อไม้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มอย่างนี้นะครับ ก็ มีกรดยูริกสูงนะครับ สิ่งที่ หมอแนะนำก็คือต้องกินยาตลอดชีวิตครับ ต้องกินยาตลอดชีวิต แล้วก็ควบคุมอาหารด้วยนะ ยาก็รักษาเราไม่ได้นะครับ ต้องกินตลอดชีวิต แต่สิ่งสำคัญต้องงดอาหารนะครับ ประเภทต้องห้ามของคนเป็นโรคเกาต์ก็คือเรื่องอะไรนะครับ อาหารประเภทสัตว์ปีกไก่หมูเห็ด เอ้ย ไก่ เป็ด นกกระสัตว์ปีกนะครับ แล้วก็ อาหารที่มีกรดยูริกเยอะๆ เช่นยอดผักครับ ยอดผักเขาก็บอกว่ามีกรดยูริกเยอะ เราเราไม่เคยรู้หรอกนะครับ แต่สิ่งที่พอเป็นโรคเกาต์แล้วหมอจะบอกว่าห้ามกินนะ โดยเฉพาะเครื่องในสัตว์ครับ <laughs> โอ้ห้ามแต่สิ่งที่เราชอบชอบทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเป็นโรคเกาต์นี่ก็จะเป็น เรื่องที่ทรมานนะผมว่านะครับ เรา มีความสุขกับการกินแล้วไม่ได้กินสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทรมาน <laughs> สำหรับผมนะ ใครบางคนไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่ผมมาเจอครับก็คือเจอ น้ำมันถั่วดาวอินคา อินคาโอเมก้าออยล์ขวดนี้ครับ ที่ทำให้ผมพอกินแล้ว เออมันสบายขึ้นอ่ะ มันสบายขึ้นจริงๆนะครับ หลายคนก็ กินแล้วก็ดีขึ้นนะครับ จึงอยากจะบอกว่าเฮ้ยมาลองกินไหมล่ะ นะครับ มาลองกินไหม นะครับ ผมก็ลองกินเนาะเพื่อนแนะนำมา ให้ลองกิน ผมก็กินพอกินปุ๊บนะครับ แค่ประมาณเดือนเดียวเองนะครับแค่กินเดือนเดียวรู้เรื่องเลยนะครับว่า เฮ้ยอาการปวดเราไม่มีแล้ว ทุกครั้งที่เรา เราปวดเป็นโรคเกาต์เนี่ย เรากินอาหารประเภทสัตว์ปีกเนี่ยมันจะสะท้อนขึ้นมาให้เรารู้สึกตัวเนาะ นะครับ ใครเป็นก็ผมเชื่อว่าเป็นแบบผมเหมือนกันแหละ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บเราก็จะเลิกกินนะครับ พอเลิกกินแล้วเราก็เออหยุดกิน หรือบางคนไม่เลิกแต่มียายาแก้ปวดที่แบบเฉียบพลันมากนะครับ ยาโรคเกาต์นี่รุนแรงนะ ผมว่ารุนแรงนะครับ หลายคนเป็นปุ๊บกินปั๊บหายปุ๊บเลยนะครับ ผมว่ายาแรงมาก ยาแรงผมก็เพิ่งมารู้จากตอนที่ผมเป็นแล้วกินยาลดกรดยูริกหนึ่งเม็ดนะครับ วันละเม็ดนะนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นอะไรครับ ไปหาครั้งที่สองเพิ่มเป็นยาลดไขมันนะครับ อีกเม็ดหนึ่งเป็นสองเม็ดแล้ว นะครับ แล้วก็อะไรครับ ไปหาครั้งที่สามเจออะไรครับ ยารักษาโรคไตอ่ะ พี่น้องครับเชื่อไหมว่าเราจะได้รับยารักษาโรคไตอย่าลืมใครที่เป็นเกาต์ลองถามหมอด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาให้กินอะไรก็กินนะถามว่าเป็นยาประเภทอะไรบ้าง นะครับ เราจะได้ยารักษาตัวเองอย่างละชนิดชนิดชนิดตามอาการของโรคที่เราได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆยาเป็นสารเคมีที่ทำให้เราสะสมอยู่ในร่างกายอ่ะแต่พอผมมากินอันนี้ครับ มันไม่มีอาการ นะครับปวดขึ้นมาอีกเลยนะ นะครับตอนนี้กินมาปีแล้วนะครับขวดเต็มเลย นะครับพอกินแล้วมันดีเราสบายใจนะครับตอนนี้กินอาหารได้ทุกอย่าง นะครับที่หมอห้ามที่หมอห้ามกินได้หมดเลยสิ่งที่หมอให้กินแล้วผมไม่กินก็คืออะไรครับยาโรงพยาบาลผมไม่ได้กินแล้ว เนาะนี่คือสิ่งที่ผมได้รับนะครับคุณจะรับหรือไม่รับแล้วแต่แต่ผมมีอยากอยากจะบอกจริงๆว่ามันดีต่อสุขภาพจริงๆในเรื่องของโรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังผมดีขึ้นแล้วนะครับจึงอยากจะแบ่งปันนะครับใคร อยากจะทดลองกินกินเลยครับราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีสี่ร้อยหยดกินครั้งละสองหยดนะครับประมาณเช้าเย็นประมาณนี้ครับแต่เริ่มต้นหนึ่งหยดพอ นะครับหนึ่งหยดพอนะครับ คิดดูกว่าหนึ่งมีสี่ร้อยหยดกินไปเถอะครับนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคุ้มมากๆนะครับใครจะสั่งซื้อนะครับมีค่าจะส่งห้าสิบบาทรวมเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ไม่ได้ขายของแต่แนะนำให้ซื้อ นะครับให้ซื้อกินคุณโอนเงินเข้าบริษัทเลยครับถามผมมาว่าบัญชีบริษัทคืออะไรผมจะส่งเลขบัญชีให้ คุณโอนเงินเข้าบริษัทแล้วส่งสลิปมาให้ผมครับผมจะดำเนินการ นะครับ เอ่อ จัดส่งสินค้านี้ไปถึงบ้านคุณเลย หนึ่งถึงห้าขวดครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับหกเจ็ดขวดค่าส่งร้อยหนึ่งแต่ถ้าสั่งแปดขวดครับ ค่าส่งฟรี นะครับแล้วไปดูคนอื่นๆที่เป็นโรคเกาต์กันครับผมทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจดูนะครับมันคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มที่นี่ครับ นะครับน้ำมันถั่วดาวอินคาซึ่งมีโอเมก้าสามสูงถึง สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ช่วยเราจริงๆก็คือโอเมก้าสามนั่นเองครับเรารู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองดูครับลองดูไม่เสียหลายแน่นอน นะครับคุ้มยิ่งคุ้ม ครับ ลองไปดูเคสอื่นๆนะครับผมมีเคสมาให้ดูด้วยดูต่อไปเลยนะครับ
ครับท่านสมาชิกลิสวันทูนายนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับโบ้ได้อยู่กับพี่โก้นะครับที่โลตัสคำเที่ยงนะครับ วันนี้เลยขออนุญาตพี่โก้นะครับมาสัมภาษณ์ในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับที่พี่โก้เป็นอยู่นะครับ แล้วพี่โก้ทานอินคาออยล์ของเรานะครับ ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำพี่โก้แนะนำชื่อจริงอีกทีนึงครับ
ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะฮะผมสุธีแสนโทครับ ก็เป็นเป็นโรคเกาต์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะแต่ที่ที่ตอนอยู่กรุงเทพก็ก็เป็นมาตลอดก็รักษามาเรื่อยแต่ทีนี้ยาที่เรารักษาเนี่ยเราก็รักษา สเปะสปะไปเรื่อยไม่มีจุดมันนะทีนี้จนกระทั่งมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ด หมอเขาบอกว่าอาจจะเป็นโรคเกาต์เขาก็ให้โคจิซินมากิน โคจิซินกินนี่มันก็ยุบอาการบวมอาการปวดลงไปขั้น ตอนหนึ่งแต่ก็ยังเดินกระเปกกระเปกขาเป๋อยู่มันไม่ปกติหลายปีครับ จนกระทั่งว่าปีห้าสิบ ผมก็มาอยู่เชียงใหม่ แล้วทีนี้มาเจอกับพี่ต้อยพี่ต้อยเขาก็แนะนำอินคาออยล์ อินคาออยล์นี่ผมก็เลย เอาลองมากินดูครับ
เจอพี่ต้อยปีห้า
เมื่อเมื่อเจอเจอพี่ต้อยเมื่อประมาณ
สองสองเดือนสอง
ปีปีที่แล้วเนี่ยครับ
ปีที่แล้ว
เดือน
สาม
ครับแล้วเขาก็แนะนำให้ผมกินรู้สึกว่าประมาณ เดือนเดือนเดือนพฤศจิกาหรือยังไงเนี่ยครับเดือนพฤศจิกากิน ก็กินมาหนึ่งขวด ก็ประมาณ ได้ได้สี่ห้าวัน มันก็เริ่มรู้สึกปวด ปวดจนกระทั่งที่ว่า นอนติดเตียงนะฮะลุกไม่ขึ้นเข้าห้องน้ำนี่ลำบากมากแทบจะคลานเลยนะ
ครับ
และทีนี้เราก็ด้วยความปวดทางทานเราเข้าไปเบาก็เบาไม่ได้แล้วแฟนต้องซื้ออ่าเป็นกระถางพลาสติกมาให้ฉี่ตรงใต้เตียง แล้วทีนี้ มันมันก็ปวดทีนี้พี่ต้อยก็เลยบอกว่าถ้าคุณปวดมากนี่ให้คุณลดปริมาณลงหน่อย แต่ผมก็ไม่ลด ผมก็กินไปเรื่อยๆก็เพิ่มกินเข้าไปอีกอ่ะ ทีนี้ได้ได้ประมาณสองวันพอวันที่สามรู้สึกค่อยยังชั่วขึ้น
ครับ
แล้วพอค่อยยังชั่วขึ้นปั๊บผมก็วันที่สี่ที่ห้านี้เอ๊ะผมก็ลุกขึ้นนั่งได้ก็มันก็ไม่เจ็บหัวเข่ามันก็ยุบขาที่ปวดมามันก็ไม่ปวดก็เดินได้ปกติเนี่ยผมถึงว่า ผมกินเข้าไปประมาณ สิบกว่าวันแล้วเบ็ดเสร็จ
ครับ
ปวดยังยังไม่หมดเลยแล้วทีนี้มันก็หายดีแล้วผมก็เดินได้ปกติแล้วผมก็ดีใจมากเลยฮะผ่านไปยี่สิบวันแล้วขาผมปกติเลย เนี่ย
ครับและเห็นว่าเอ่อภรรยานะครับที่ว่าเป็นแฟนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพด้วยใช่ไหมครับ
เออเขามีเขาเป็นเขาปวดเป็นเกาไอไอเป็นอะไรนะอ่าไมเกรน
ครับ
เขาปวดหัวเป็นไมเกรนเป็นมาตลอดระยะโอ้ เขาปวดแทบทุกวันเลยฮะตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาจะปวดเราจะปวดทุกวันเลยเขาเป็นมาประมาณ ร่วมยี่สิบปีแล้ว
ครับ
ทีนี้เขาก็มาเห็นผม อ่า กินกินคากินคาออยเนี่ยดีกับผมอย่างนี้ผมก็เลยลองดูเขาก็ลองดู
ครับ ครับ
ได้ประมาณสิบกว่าวันเขาบอกว่าดีขึ้นตอนนี้เขากินกับผมประจำแล้วก็โรคไมเกรนนี่ที่เขาปวดทุกวันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ปวดทุกวันแล้วนานๆจะรู้สึกปวดที
ครับ สุดยอดเลย ครับผม
แล้วก็ปวดอาการปวดเขามันจะน้อยลง
ครับ
เขาก็เลยผมสองคนก็เลยก็ทานอินคาออยเนี่ย
หายคู่กันเลยนะครับอ่าฮะแล้วโบสอบถามพี่โก้นิดนึงนะครับพี่โก้ไปหาคุณหมอมานะครับตอนนี้ค่าเกาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ทีแรกๆ
ยูริยูริ
หลายหลายเดือนผ่านมานี่ยูริกมันไม่ลดนะมันสิบกว่า สิบสิบสี่สิบห้าอยู่ประมาณเนี้ยฮะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ตอนเมื่อประมาณสองเดือนก่อน เขาลดลงมา เหลือเหลือแปด พอพอเหลือแปดแล้วก็มาเดือนที่แล้วนี่ลดเหลือเจ็ด อ่าแล้วตอนนี้เขาก็เลยมานัดผมอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบแปดที่จะถึงเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าจะต้องลดไม่ให้ถึงเจ็ดละ
ครับ
เขามั่นใจว่าเขาจะเอาให้เหลือห้าเขาว่า
เห็นคุณหมอบอกว่าแปลกใจใช่ไหมครับว่าอยู่ๆเอ่อทำไม ค่าเก๊าท์ลดลงมาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับ ตรงนี้ก็แสดงถึงนะครับ ความมั่นใจในการทานของเอ่อน้ำมันถั่วดาวอินคาของเราใช่ไหมครับพี่โก้
ใช่ครับผมคิดว่า
โอเคครับผม
อ่าสดาวอินคาเนี่ยนะ
นะครับ ยังไงฝากตรงนี้นะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่โก้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่งให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้รับฟังใครที่เป็นเก๊าท์นะครับ มั่นใจได้เลยว่าอินคาออยล์เขาของเรานะครับ สามารถช่วยดูแลสุขภาพเรื่องนี้ได้จริงนะครับต้องขอขอบคุณพี่โก้ตรงนี้อีกทีนึง ขอบคุณมากครับพี่โก้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ออย อินคาออยนะครับ ปรากฏว่าการขับพิษดีมากเลยครับ จะสังเกตนะครับ ตรง หัวแม่โป้งด้านขวามือผมเนี่ยและตรงข้อต่อนะครับ ยังมีรอยอักเสบ แต่ว่าดีขึ้นนะ ขยับได้นะครับ จากวันนั้นนี่ขยับไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ยังตรงข้อกลางยังบวมนะครับ เห็นไหม เนี่ยข้อกลางยังบวม ยังเป็นการอักเสบนะครับ แล้วก็มานิ้วกลาง นิ้วกลางนี่ยังยกไม่ได้นะครับ ยังเจ็บอยู่เลย แต่ดิ้นได้ละ ขยับได้ นิ้วนางนี่ไปใหญ่นะครับ นิ้วนางเนี่ยเห็นไหม มันจะมีตัวปูดปูดมาตรงข้อนะครับ แล้วก็มี นิ้วก้อย ถ้าเราวางมืออย่างนี้ มันยังไม่แนบสนิทนะครับ มันยังกดลงไม่ได้ นะครับ ก็ จะอดทนดูว่าอีกกี่วันมันถึงกดกับพื้นได้นะครับ ทรมาน แต่ก็สะใจดีนะครับ เพราะว่าโรคนี้จะได้หายสักที เพราะเป็นมาสิบกว่าปีทรมานมากนะครับ มันเป็นเป็นหายหาย มันไม่เคย มันไม่เคยแบบ หายขาดนะครับ ทานยาหมอทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีทั้งในเน็ต ทั้งในโรงพยาบาลปัจจุบัน ได้ยาลดกรดยูริกมากินแล้วก็ปวดนะครับ ล่าสุดต้องไปฉีดยา ถ้าฉีดยาแล้วต้องเพิ่มปริมาณอีกนะครับ มันทรมาน คนไม่ปวดก็ไม่รู้นะครับ แต่คนที่เป็นอยู่เนี่ยจะเข้าใจแค่เราบอกว่าแค่ปวด มันดูปวดนิดเดียวนะครับ แต่มันล้าวไปถึง ต้นแขนแล้วก็ ก็ เอาง่ายครึ่งซีกของเราเลยครึ่งซีกของร่างกายด้านขวานะครับ ทรมานมากเวลาปวดนะครับ ปวด แล้วก็หายแล้วก็ปวดอย่างเงี้ยครับ มันทำอะไรไม่ได้ลำบากนะครับ นี่คือมือข้างขวานะเดี๋ยวให้มือผมให้ดูมือข้างซ้ายนะครับ นะครับมือข้างซ้าย จะดีมากขึ้นกว่าข้างขวา นะฮะ เนี่ยเนี่ย นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ นิ้วโป้งนะครับ จากเมื่อก่อนเป็นเหมือนกันเลยตอนนี้ นิ้วซ้ายจะดีกว่านะครับ ก็ประทับใจอินคาออยล์นะครับ ก็ใช้ทุกวัน ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ดื้อรั้นแล้วก็เขาเรียกว่า ไม่สนคำเตือนนะครับใช้ปริมาณที่เยอะ นี่ขวดหนึ่งในแปดวันเกือบหมดนะครับ แล้วมันขับพิษมาแรงมากนะครับ ไข้แตกเป็นทั้งความดันเป็นทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็หอบนะครับนี่พูดนี่ยังหอบอยู่นะครับ แล้วก็ เก๊านะครับที่สำคัญหนักๆก็คือเก๊าเนี่ยแหละครับมันมันหนักกว่าเพื่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ สายตานะครับ สายตาสายตาก็ดีขึ้นนะครับ มันไม่น่าเชื่อว่าเล็กพริกขี้หนูมหัศจรรย์เหลือเกินนะครับต้องขอบคุณอินคาออยล์จะใช้ต่อเนื่องนะครับจะใช้ต่อเนื่อง แล้วก็บอกต่อได้ ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ ไปช่วยให้เขามีสุขภาพดีเราจะได้บุญด้วยนะครับนอกจากได้บุญก็ยังได้ธุรกิจด้วยนะครับ ขอบคุณอินคาออยล์จริงๆขอบคุณครับ
ครับหลังจากที่ดูเคส เชื่อไหม เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณ <laughs> คุณเป็นคนเป็นเองนะโรคเกาต์ถ้าใครเป็นก็ผมว่าลองกินดูไม่เสียหายไม่เสียหลายแน่นอนนะครับแล้วสุขภาพอื่นๆโดยรวมจะดีขึ้นมาด้วยไม่เฉพาะโรคเกาต์นะครับปวดข้อปวดเข่าปวดหลังความดันเบาหวาน หลายๆโรคเพราะนี้ไม่ใช่ยาเน้นนะครับไม่ใช่ยาเป็นสินค้ามีงานวิจัยมีสถาบันรับรองมีอย.เรียบร้อยนะครับมีฮาลาลมี ไอ เอส โอ มีสถาบันที่มาร่วมวิจัยหลายสถาบัน นะครับเพราะฉะนั้น คุณ กินแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายไม่มีสารเคมีสะสมในร่างกายแน่นอนจึงกินได้หลายๆขวดผมกินมาแล้วเกือบยี่สิบขวดเพราะฉะนั้นจึงอยากแนะนำครับ นะครับ ลองนะครับแล้วคุณจะไม่เสียใจเลย นะครับแล้วคุณจะขอบคุณผมที่มาบอกคุณ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ